เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
Why
ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
ดินสอพอเพียง
อืมอืมเออ อ้าวเจ้าดุยดุยตั้งใจคัดลายมือหน่อยสิลายมือยังกับไก่เขี่ยนะ
ทำไมต้องไก่เขี่ยล่ะครับ
เคยเห็นไก่ไหมล่ะ
อืมเคยครับเห็นตอนมีกระเทียม
และตอนชุบแป้งทอดนุ่มนุ่ม
แหม เรื่องกินนี่คล่องกันจริงๆมายายจะอธิบายให้ฟังไก่น่ะเวลามันเดินไปบนพื้นดินหรือว่าที่ไหนๆมันก็ชอบเอาเท้าเขี่ยไปเรื่อยๆกระจุยกระจายไม่เป็นทิศไม่เป็นทางเรียกว่ามั่วไปหมดนั่นแหละเพื่อจะหาเศษอาหารเขาก็เลยเอามาเปรียบเทียบกับคนที่เขียนหนังสือไม่สวยว่าเหมือนไก่เขี่ยเข้าใจหรือยังจ๊ะ แล้วจำไม่ล่ะวาดรูปไปถึงไหนแล้วอะฮะ
ใกล้เสร็จแล้วครับยาย แรงเงาแล้วก็เพิ่มสีอีกนิดหน่อยตัดเส้นอีกนิดเติมโน่นหน่อยก็สวยส่งเข้าประกวดได้เลยครับ
ที่พูดมาเนี่ยไม่นิดแล้วนะเอ้าวาดไปวาดไป อ่ะเดี๋ยวยายจะเดินดูให้
ใช้ดินสอเชยชะมัด
ว่าไงนะอะไรของโชคอีกอะ ใครๆเขาก็ใช้ดินสอกันทั้งนั้นแหละ
อืม นี่ไงปากกายี่ห้อดัง
โถโถโถเจ้าโชคเอ้ยใช้ดินสอน่ะมันดีแล้วเป็นเด็กยังเขียนหนังสือไม่คล่องเวลาเขียนผิดวาดผิดดินสอน่ะก็ลบได้ง่ายนิดเดียว ถ้าใช้ปากกา มันจะลบยากนะ
นักธุรกิจระดับร้อยล้านเขาก็ใช้ปากกาเขียนกันทั้งนั้น
อืม
มันเท่อย่าบอกใครเลยนะ
โอ้ จริงเหรอโชค
อืม
ฮะ
จริงเซ่เนี่ยเป็นปากกาลูกลื่นที่ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อกันได้ง่ายๆนะ
หืม
ต้องคนมีระดับแบบโชคเท่านั้น
อืม อืมโอ้เนาะ ว้าวว้าวว้าวว้ายตะเถนตกใต้ถุนโอ้โอ้
ฮะเออยายลื่นล้มไปแล้วเออ
ฮะ ยาย
โอ้ยโอ้ยเจ้าดุยดุย จำไหม วางดินสอให้เป็นที่เป็นทางหน่อยสิ นี่วางกระจายไปทั่วเลยอ่ะโอ้ย
ไม่ได้วางนะครับทิ้งแล้วอ่ะ
ถ้าจะทิ้งน่ะก็ต้องทิ้งให้ลงถังสิไม่ใช่ทิ้งเกลื่อนพื้นแบบนี้มันอันตรายมากรู้ไหมเดี๋ยวก็เหยียบลื่นหกล้มหรือไม่ก็ตำเท้ากันพอดีอ่ะ
มันจับวาดไม่ได้แล้วครับยาย
หืม
ดินสอสั้นชีวิตสั้นจบสิ้นทุกสิ่ง
มันยังใช้ได้อยู่เลย
มันจะใช้ได้ยังไงครับยายจับลำบากมากมาก
ทำไมไม่เข้าใจว่ามันจะเขียนต่อได้ยังไงครับยาย
อืมก็ต่อสิจำไหม
ต่อ
ต่อเหรอ
เหรอ เออ
มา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 เดี๋ยวยายจะสอนวิธีต่อให้
เวลาต่อมา ยาย ทำอะไรเหรอครับ
ยายจะต่อชีวิตให้กับดินสอยังไงล่ะ
เออต่อชีวิตดินสอเหรอ
ยายก็แค่เอาเศษกระดาษมาเอาที่แข็งๆหน่อยอะนะ ตัดความยาวให้เท่ากับดินสอที่เราเคยใช้แล้วเอามาม้วนต่อกับดินสอที่สั้น ที่เราคิดว่าใช้งานไม่ได้แล้ว แล้วเราก็ทากาวหรือเอาเทปแปะให้แน่นเท่านี้เราก็เอาดินสอสั้นๆที่จำไม่กำลังจะทิ้งมาใช้ต่อได้แล้ว
ว้าวต่อชีวิตให้ดินสอจริงๆด้วยครับยาย
ต่อชีวิตให้ดินสอ และก็ต่อความรู้ที่จะได้จากการเขียนด้วยดินสอด้วยนะ
สุดยอดไปเลยครับ จากเศษกระดาษเหลือใช้
ฮะ
กับดินสอสั้นๆ
อืม
ก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ยายยายไปเอาไอเดียนี้มาจากไหนเหรอครับ
หืมเมื่อก่อนเนี่ยนะยายก็ใช้ดินสอฟุ่มเฟือยแต่รู้ไหม ว่าดินสอแต่ละด้ามเนี่ยเขาต้องตัดไม้เท่าไหร่มาทำ เราจึงต้องใช้ให้คุ้มค่าประหยัด และที่สำคัญที่ทำให้ยายระลึกถึงอยู่เสมอ
คืออะไรล่ะครับที่ยายระลึกถึงน่ะ
ในหลวงของเรา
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 ใช่ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ใครจะคิดว่าพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในโลกอย่างในหลวงท่านจะใช้ดินสอทรงงานเขียนอะไรต่อมิอะไร ในหลวงของเราน่ะใช้ดินสออย่างประหยัดจนกระทั่งสั้นกุดท่านก็เอาด้ามมาต่อเพื่อให้ดินสอด้ามนั้นน่ะยังใช้งานได้ต่อไป และนี่น่ะคือความประหยัดมัธยัสถ์ที่เป็นตัวอย่างของคนไทย
อืม เอออืม
จะมีพระมหากษัตริย์ในโลกองค์ไหนที่จะเป็นตัวอย่างของความประหยัดพอเพียงให้กับเรา
งั้นเรามาช่วยต่อดินสอให้ยาว แล้วเอากลับไปใช้งานกันดีกว่าจำไหม
อืมทำแบบนี้นะจ๊ะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ แบบนี้
ม้วนแบบนี้จ้ะ
อ๋อ
อ๋อ
แบบนี้ใช่ไหมยาย
ฮะ
จ้า เออดีมากจ้ะ
เป็นไปได้ไงเนี่ย ประหยัด ความงาม ศิลปะ พอเพียง ครบแบบเนี้ย
หืม
ไม่ใช้คำว่าเท่ สร้างสรรค์ แล้วจะใช้คำว่าอะไร สุดยอดไอเดียจริงๆอ๋อ
โชคลองเอาดินสอของจำไมไปใช้ไหมล่ะมีเพียบเลยอ่ะ
ของดุยก็มี สวยไม่แพ้กับของจำไม่เลยนะ
ฮะ อืม
ไม่เอาหรอก โชคมีปากกา ใช้ปากกาเท่ๆ ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดของโชคดีกว่า เอ้า ทำไมเขียนไม่ติดล่ะเนี่ย
หืมสงสัยหัวปากกามันคงพังตอนที่โชคทำหล่นเมื่อกี้ละมั้ง
เออ ฮะ ทำไงล่ะเนี่ย ปากกาของปู่แหวงซะด้วย โชคอุตส่าห์ขโมยมาใช้ เอ้ย ปู่ให้มาใช้อะ
เอางานเข้าเลยทีนี้เจ้าโชคเอ้ย
ทำไงดีเนี่ย
ฮะ
แล้วจะเขียนงานส่งครูส้มทันไหม ครูส้มยิ่งโหดๆอยู่ด้วย โชคตายแน่
อ่า ก็เอาดินสอของจำไมไปใช้ก่อนไง หยุดเท่เพื่อเอาตัวรอดสักวันหนึ่งอะนะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เอออ่ะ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 ก็ได้ ขอบใจนะจำไหม
อืม
อ่า อืม
เด็กๆคะดินสอมันสั้นก็จริงค่ะแต่เราก็ต่อให้มันยาวได้แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยเราเรียกว่าพอเพียงประหยัดต่อดินสอเท่ากับต่อความรู้นะคะเด็กๆอืมเป็นไงล่ะ จับถนัดมือเหมือนเดิมอะเนาะ <laughs>